ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด 3 คิวครึ่งนะลูกค้าครับของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น 950K นั่นเองนะฮะลูกค้าครับนี่นะฮะมาใหม่นะฮะ 950K ก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่แล้วนะลูกค้าครับรูปทรง body ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับสวยงามหล่อเท่นะฮะดูทันสมัยดูมีมิติมากๆบึกบึนหล่อมากๆเลยแล้วก็สเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะฮะตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะมาพร้อมกับสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับแขนยาวไม่พอบุ้งกี่ของเขาเนี่ยยังเป็นบุ้งกี่ใหญ่ด้วยนะลูกค้าครับซึ่งถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าเนี่ยลูกค้าครับไอตัวนี้เนี่ยนะฮะน่าจะต้องมีประมาณ 5 คิวกว่าได้แล้วนะครับบอกได้เลยว่าใหญ่มากนะฮะยืดออกไปข้างหน้าด้วยนะครับลูกค้าครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีการแบบว่าใหญ่ออกมาข้างๆเพิ่มอีกด้วยนะครับบอกได้เลยว่าใหญ่จุใจแน่นอนท่านใดที่เอาไปใช้ลุยงานเกษตรนะฮะตักขึ้นข้อเกษตรต้องการความจุบุ้งกี่เยอะๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยลูกค้าดูนะฮะบุ้งกี่ใหญ่มากนะฮะแล้วก็สภาพก็มาสวยมากๆนะฮะไม่ต้องต่อปากไม่ต้องต่อแขนเพิ่มเลยเอาไปเนี่ยลุยใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็เป็นสเปคยางตันแบบนี้ด้วยนะใช้งานกันได้ยาวๆนะครับลูกค้าครับนี่สวยมากหล่อมากนะครับอันนี้คือแขนยาวเดิมจากโรงงานนะลูกค้าครับที่ร้านไม่ได้มาตัดต่อแต่อย่างใดนะครับเนี่ยลองดูขนาดแขนของเขานะฮะใหญ่มากอันนี้ผมสูง180นะลูกค้าครับเนี่ยลองดูแขนผมนะฮะประมาณ5มือได้เลยนะฮะใหญ่มากตัวนี้นะฮะใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านหน้านี่มีตะแกรงกันกระจกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสวยมากนะฮะนี่ยางยังมีมาให้พร้อมเลยได้ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรถค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยมากนะฮะเป็นยางตันใช้ได้ยาวๆนะครับอ่ะดูเกียร์กันหน่อยในเกียร์นะฮะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะสภาพก็กิ๊บๆสวยๆนะจุดรั่วซึมไม่มีตัวนี้นะครับนี่แห้งกริบนะฮะพร้อมลุยพร้อมบวกได้เลยนะครับนี่สวยมากนะฮะ 950K นะครับนี่นะฮะแล้วก็ตัวเปิดปิดนะฮะฝาเครื่องของเขาจะเป็นแบบสวิตช์นะฮะนี่นะเป็นแบบสวิตช์นะฮะเวลาจะเปิดฝาเนี่ยก็ดันตัวนี้ขึ้นค้างได้เลยแล้วเขาก็จะค่อยๆขึ้นแบบนี้เป็นออโต้เป็นแบบสวิตช์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเวลาเปิดสวิตช์เครื่องแต่ละทีเนี่ยสะดวกสบายมากๆนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูไปดูรอบคันก่อนนะฮะนี่จะได้ไม่เสียเวลานะฮะนี่สภาพรอบคันสวยกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยตามสไตล์รถตักรุ่นใหม่นะครับลูกค้าครับนี่หล่อมากสวยมากถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหารถตักไซส์ใหญ่นะฮะต้องการเอาไปใช้งานตักเกษตรนะฮะลูกค้าครับรุ่นใหม่ทำงานไวๆนะฮะตามไม้ตามมือขับสบายเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยแขนเขินนี้ไม่ต้องต่อนะครับลูกค้าครับเอาไปลุยใช้งานได้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดฝาเครื่องกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับครับผมพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมาสุดแล้วเนี่ยลูกค้าครับเราก็จะเครื่องยนต์ของเขานะฮะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับผมวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR นะลูกค้าครับรหัส C 7.1 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่วางสวยแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับ นี่เป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ Cat 950K นะครับนี่เวลาเรายกกระดองขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเวลาสวิตช์เปลี่ยนกงเปลี่ยนกรเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับลูกค้าครับนี่อันนี้ฝั่งเทอร์โบนะครับให้ดูใกล้ๆนะฮะ นะครับสภาพเครื่องบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากลูกค้าครับทั้งสองฝั่งเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดฝาก่อนลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของแรมปั๊มนะฮะเครื่องแล้วก็เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปตัดไปเลยนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าของเจ้าตัว CATERPILLAR 950K คันนี้นะครับนี่หล่อมากหน้าตาภายในนี่โอ้โหหล่อเลยนะฮะอย่างกับยานอวกาศสวยมากๆเลยนะครับนี่นะฮะหน้าจอกล้องหลังขึ้นชัดแจ๋วนะครับพวกแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะตัวนี้นะครับนี่ control เป็น control เดียวด้วยนะฮะขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาความหงายนะครับลูกค้าครับนี่เดี๋ยวผมลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับนี่นะฮะกดตัวลอยได้สบายๆไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยนะครับลูกค้าครับนี่บอกได้เลยว่าแรงปั๊มเนี่ยเหลือๆนะฮะตามสาย Cat อยู่แล้วพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแรงปั๊มนี่แรงดีมากๆเหลือๆพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับนี่ยกแขนให้ดูด้วยนะครับบอกได้เลยว่ายกสุดแล้วเนี่ยปื๊ดมากสูงมากนะฮะลูกค้าครับนี่อาจจะไม่ได้ยกสุดเท่าไหร่นะเพราะว่าใกล้สายไฟนะฮะลูกค้าครับที่ผมโดนไฟดูดนะ <laughs> โอเคแต่โดยรวมเนี่ยนิ่มนะเนี่ยครับใช้แค่นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่นิ่มมากนุ่มมากนะฮะ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบใหม่แล้วก็จุดใส่เกียร์เนี่ยมี2จุดนะลูกค้าครับตรงนี้1จุดนะฮะแล้วก็ตรงนี้1จุดนะครับเป็น2จุดนะแล้วก็เกียร์นะฮะก็ตามไซเกียร์ torque เลยนะครับลูกค้าครับจะมีทั้งหมด4เกียร์ตามนี้นะครับ1 2 3 4นะโอเคเดี๋ยวเราลองมาขับ test คร่าวๆกันนะลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้ในการขับเคลื่อนนะนี่นะฮะเดินหน้านะครับ นะฮะ ขับนิ่มนะต่อให้เขาเป็นรถใหญ่ก็จริงนะลูกค้าครับแต่ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยเรื่องการขับใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มแล้วก็มีความคล่องดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะไปเกียร์2นะครับปื๊ด นะครับ3 4นะครับนี่นะฮะ4เกียร์ครบๆนะครับลูกค้าครับนี่ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงตัวน้องเขาเนี่ยยาวมากนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเราลองเดินหน้ากันบ้างนะฮะตะกี้ลองถอยหลังให้ครบทั้ง4เกียร์แล้วเดี๋ยวลอง test เกียร์ตรงนี้บ้างแล้วกันนะฮะจะได้ลองถนัดเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์2นะฮะเพราะว่าเกียร์1เราลองไปแล้วนะนะฮะ2 3ปื๊ด4นะครับนี่นะฮะใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับแต่ยังไม่หนำใจเดี๋ยวเราลากเกียร์4ให้ดูด้วยนะครับนี่ปื๊ดนี่แป๊บเดียวไม่ต้องรอรอบนานนะฮะเดินหน้าอีกทีนึงปื๊ ดนี่แบบเดียวไม่ต้องรอรอบนานนะบอกได้เลยว่าเกียร์เนี่ยแรงดีมากๆเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับนี่เรื่องความนิ่มความคล่องตัวก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วพวกนี้ไม่ต้องลองอะไรเยอะนะฮะพร้อมบวกพร้อมลุยได้เลยนะครับนี่นิ่มมาก คล่องๆเลยนะครับนี่โอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพหน้าตาภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว Caterpillar 950K คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก Caterpillar 950K คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแทงสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะพวกแรงเกียร์ปั๊มเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็สเปคของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามาดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นแขนยาวเอยยางตันเอยบุ้งกี๋ใหญ่เอยนะฮะเอามาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆตัวนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวไม่แพงด้วย2ล้านกลางเท่านั้นนะฮะก็จะได้เจ้าตัว Caterpillar 950K คันนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว Caterpillar คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ